ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านที่ผมมาอยู่ช่อง KJS Hacker แล้วนะ <coughs> ผมก็ไม่ต้องสงสัยทำไมเสียงผมหล่อขึ้นนะครับผม เพราะผมเป็นคนหล่อไง What? What the fuck? ก็ดีครับผมมาอยู่ช่อง KJS hacker นะผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox อีกแล้วนะผมเออสวัสดีครับคุณผู้ชมด้วยนะผม ก็ เราก็มาอยู่หน้า เออหน้านั่นแหละหน้าหน้า Roblox นั่นแหละใช่เออหน้าหน้า Roblox แล้วผมเราจะมาเล่น map ผีกันบ้างนะผมไม่ใช่เกมผีหรอกครับมันเป็น map ตัวตลกนะผมเออดูดูหน้ามันดิน่ากลัวมากเลยนะผมก็ชื่อ map ชื่ออ่า Escape the ใช่ไหมวะ Escape the Carnival อะไรวะอะไรสักอย่างนะผมกูโง่อังกฤษไงเออ ใช่โอ้โหไอสัตว์เดี๋ยวขอผ่านไอสัตว์เดี๋ยวกูให้ไอซิริอ่านดีกว่าเออกูอ่านไม่ค่อยออกนะกูโง่นะผม
Escape the Carnival of Terror Obby.
กูกูว่าไม่ใช่หรอกครับ เอาเอาใหม่ดิ
Escape the Carnival.
หลบหนีจากเทศกาลแห่งความหวาดกลัวออบบี้
โอเค obby อ่ะโอเคไอสัตว์กูตั้งง่ายๆเลยเออเกม obby ไอ้เหี้ยเออไม่สบไม่ไม่ต้องสงสัยนะผมเอฟ obby นะผมนี่น่าจะชื่ออันนี้แหละชื่อพัฒนาชื่อเป็นผู้เป็นชื่อคนสร้างเกมมั้งผมก็ไม่รู้นะเราจะไปเล่นกันเลยนะโอเคว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะผมขอไปเล่นกันเลยอะ โอเคครับผมเออน้องผมก็จะมาเล่นด้วยไอ้ไปมึงเข้ามาไอ้ไปเอามาเล่นด้วยนะครับผมสวัสดีคนดูไอ้ไป
มาแล้ว เฮ้ยเอา
เนี่ยไอ้ไปโอเค อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียงหมาหมาทางไหนวะ มึงเลี้ยงหมาเหรอไป
ใช่
โอ้โหมันบอกว่ามันใช่นะผมอย่าเพิ่งไปรอพี่ก่อน โอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เห็นสาววิ่งเลยนะไอ้เหี้ยมาเนี่ยมาเนี่ย อุ้ยบาดพี่สิงกันเป็นตาญาติเนี่ยเนาะเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูอย่าเอ้ยเดี๋ยว เย้กำลังเปิดประตูเหี้ยมีเสียง เหมือนเหมือนเหมือนล่อครับอันนี้อะไรอ่ะอ๋ออันนี้สัตว์เลี้ยงซื้อได้นะผม อันนี้เอ้าทำไมมีตัวกูด้วยล่ะ What โอ้โหไอสัตว์ใส่ Robux ด้วยกูไม่ซื้ออ่ะ เพไปไปกับกูเร็ว เฮ้ยไปยังไงอ่ะ ทำไงอ่ะ อ้าว มันต้องใส่ต้องวิ่งไปแล้วมั้งโอ้โหไอ้ห่าอ๋อมันหลอกมันหลอกเฉยๆอ่ะดูดิดูหน้ามันเออเหมือนว่าพี่อ่าพี่คัชชาเคยเล่นแบบนี้แล้วนะผมเออใครไม่รู้จักพี่คัชชาแม่งโง่อ่ะไอ้เหี้ยเอาหยอกหยอก นะผม แต่พี่ไม่เคยเล่นหรอก พี่เคยเห็นแกอะไรวะทำปกอ่ะพี่เห็นอ่ะ
ไปทำทำก่อน
เฮ้ย อ๋อมันเป็นผักอ๋อ น่าสนุกนะแบบนี้น่าสนุกนะครับผมใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งใต้ลิงก์เหมือนเดิมนะผมลาวานะผมด่านแรกคือลาวาโอเคอ่ะหลบลาวาเลยละกัน จู้อาจารย์จี โอเคโอ้ทางลาวานะผมได้ยินเสียงลมพัดด้วยโอ้โหลูกโป่งเก็บได้ไหมไป เรียกเก็บลูกโป่งอะดิ ลูกโป่งเก็บไม่ได้นะผม
ค่อยไปค่อยไปได้จ้ะ
โอเคผ่านอ่ะอุ้ยต่อไปเป็นด่านโอ้ยไปไอ้เหี้ยไอ้ไปไม่ ดอกของข้าไม่เอเอเกิดอยู่นี่เหรอโอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนกำลังไปในไส้ซอมบี้นะผมไม่ใช่เด็กในไส้สัตว์ประหลาดอะไรสักอย่างนะผมเหมือนฟันเลย เฮ้ยนี่ลูกโป่งด้วยอ่ะเอ้ยแบบนี้ดีจริงอ่ะคุณดู เบิร์กกลัวจังเลย อุ้ยผมบอกตกลงไปไอ้เหี้ยอะไรอยู่นั่นอ่ะอุ้ยคุณรอดได้ไงเนี่ยคุณเก่งมากเลยผมแปลมั่วนะผมเดี๋ยวไปฟังผมด่านต่อไปก็คือด่านสนิมนะผม โอเคเออดับแล้วไปแล้วเราวิ่งโอ้โอ้ ไปมันอยู่ไหน
ไม่เอา
กูไปแล้วนะไป กูไปรอแล้วนะไป น้องรักของพี่ ผมไปก่อนนะผมไปก่อนน้องผมแล้วไม่รอมันละ
ไอ้ตาจุตาย
พี่ผ่านท่ออยู่ไปจู้ จู้ เสียงเสียงเพลงเกมเออ โอ้ว้าว no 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 โอเคเริ่มใหม่นะผมเริ่มใหม่ผ่านสบายนะผม เออดูดูดูโคตรเท่อะ โอเคเอ้ย มือครับผมมือโอ้โหมือมือตัวตลกแน่นอนผมว่ามือไอไอเฮ้ยมึงจะกินไอไป มือไออะไรวะมันชื่ออะไรบ๊อบตับบ๊อบบี้บ๊อบบี้อะไรสักอย่างอ่ะ เฮ้ยไม่ได้แอมกูหรอก โอเคไปเราจะรีบผ่านเลยละกันแล้วนะผม เดี๋ยวมันจะมาแดกคอเรานะผมเราต้องรีบนะครับ โอ้อันนี้อันนี้ขึ้นท่อนะครับง่ายๆ ก็ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมเอาทิ้งลิงก์มันเออเอาเอาไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะผมสนุกดีนะแบบนี้ดูทรง สนุกสนุก เออ ถึงแล้วโอ้ว้าวไบกัน โอเคโอ้โหผ่านโอ้มันเป็นด่านผ่านด่านนั่นเองแต่มันใช้เอฟเฟกต์ความน่ากลัวของ อะไรวะตัวตลกครับ
เออ
ใช่
ไม่
แต่เราเราเราก็เก่งอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวนะผมผมเก่งอยู่แล้วครับผมไต่เก่งไง <laughs> ผมเคยเป็นสไปเดอร์แมนมาก่อนนะผม <laughs> ไปนะไป อุ้ยด่านต่อไปด่านเรื่อยนะผมเราจะหลบแบบอาจารย์ติตันนะผม อาจารย์นิยมอาจารย์นิยมของโงกุลอะ <laughs> บ้าบ้าแล้วอ่ะบ้าแล้วเริ่มบ้าแล้ว อุ้ยตอนนี้เราก็ถึงที่อันนี้แล้วนะผมน่าจะขึ้นไปบนดาดฟ้านะผมเห็นดาวไหมเอ้ยโอ้โหโดดลงมาดังดังกระดูกเหมือนหักอ่ะดังแก๊กด้วยอ่ะ เฮ้ยเกมนี้สมจริงๆผมชอบผมชอบ อุ้ย ไม่มีลิขสิทธิ์หรอกมั้งผมว่าแบบเนี้ยทำไงต่อ เฮ้ยมึงไปข้างหน้าเลยแล้วก็ขี่ชิงช้าไปนะ ให้ขอให้โชคดีอันนี้ผมอ่านมั่วนะผมไม่ต้องฟังผมก็ได้เอ้ย ไม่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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไม่ไปไม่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 ไอ้เหี้ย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 ไอ้ อ้าวไม่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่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  คุณรอดเหรอโอ้เอาไม่ให้ไปประตูนู้นเหรอหรือแบบเนี้ยผมงงอ่ะ เออถูกถูกแล้วถูกแล้วผมมาถูกแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยฆาตกรเว้ยมันมันหล่อเนาะ มันมันหล่อเนาะ
อ๋อมันตรงนี้นะ
เฮ้ยเหี้ยแล้วก็ขึ้นนี้โอเค
ถาม
อือ ไม่อ่ะกูไปละไป เสียงอะไรอ่ะอ๋อเสียงไม้เสียงไม้ โดดลงไปผมจะตายไหมเนี่ยผมไม่โดดหรอกครับ เสียว ไม่ทำเขาทำสวยจริงคนดูเขาทำสวยจริงดูดิ เฮ้ยอันนั้น อ่าจุด save ซอยเอ้ย อ่าอะไรวะจุดจบแน่นอน ปัก ปักดูด้วยเวลาเหยียบมันมีเอฟเฟกต์ดังเสียงเหยียบด้วยอ่ะ อุ้ยขึ้นไปที่ของเล่นนี้เลยอ่ะขึ้นไปเลยอ่ะ
ตา แขนเกือบ อันขาผมเกือบหัก
โอ้ เกือบหักแล้วเหรอ What โอ้โห โหแทบแตกครับผมโอ้โหผมไม่ได้เบาเสียงไอ้คนดูโอ้ตะปูเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยรีบไปรีบไปโอ้ยอ๋อโดดโดดได้โดดได้โอเคโอเคโอเค โอเคง่ายง่ายง่าย มันเหมือนอะไรวะเหมือนถ้ำแบบอุ้ย ไม่ไม่หัวหลุดไอ้เหี้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหม ผมรู้จังหวะมาแล้วครับปุ๊บปุ๊บโอเคปุ๊บ โอเค โอเค
ไม่ไม่
ปุ๊บปุ๊บเราเราต้องรีบไปนะอันนี้มันเร็วมากครับน่ะนะไอ้เหี้ยโคตรเร็วอะแต่ผมเร็วกว่านะครับผมทำไมหรอ โอเคอุ้ยอันนี้อู้ปุ๊บปุ๊บอ้าว อ้าว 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 อ้าว
โอ้ยตา
อ้าว
เกือบหัก
อ้าว โอเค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 โอ้ ตอนนี้แหละโอ้ เออ เรียกผมรอดแล้วครับผมรอดแล้วผมรอดแล้ว ผมจะบ้าตาย อุ้ยคุณรอดมันคือปฏิหารย์มากเลยผมเดานะผมอุ้ยประตูซาตานเหี้ยโคตรเท่อะ ประตูซาตานผมถึงประตูซาตานแล้วผม ไอ้ขอขอขอแคบหน่อยเนี่ยขออุ้ย ผมไม่ได้แคบแล้ว อุ้ยด่านของกระดูกอะไปพี่ดึงด่านกระดูกแล้ว อุ้ยหัวกระโหลกยักษ์เอ้ย โอ้โหภูเขาระเบิดน่ากลัวจัง โอเคอันนี้ง่ายนะครับอันนี้ง่ายผมเล่นแบบด่านพวกนี้มาเยอะแล้วนะผมเออโอเคเอ้ยโอ้โอ้โอ้ นะประมาทนะครับผมผมประมาทเอาไปโอ้ยอย่าคัดคัดเนี่ยผมไม่รู้ว่าในมือถือจะเล่นได้ไหมนะครับผมถ้าเล่นในมือถือเล่นได้ผมก็ไปเล่นได้ไหม
เล่น
ไปเล่นในมือถือใช่ไหม
ครับ
เออใช่ใช่ไอไปเล่นในมือถือนะผมในมือถือก็เล่นได้นะผมก็สนุกดีเดี๋ยวผมเออไอไปเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งก่อนครับ ไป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  โอเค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 เอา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 โอเครอดไอ้สัตว์ ฮึ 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 ผมก็เลยจะไปผ่านอ่ะเนี่ยเออโอเค อ่ะโอเคอาจจะไปไหนต่อยังไม่จบเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหผมว่าผมอัดเป็นชั่วโมงแน่ เออมึงเข้าไปในนี้เลยอ่ะไปเลยโอเคจัดไปโอ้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 ผมเป็น The Flash ไอ้เหี้ยผมเป็น The Flash วู้เรียกผมว่าเรียกผมว่านายเรียกผมว่านายไม่ใช่ไม่ใช่หรอผมเป็น The Flash คนดูผมเป็น The Flash เอ้ยโอเคโอ้ว้าว ต่อไปประตูสีฟ้านะผม จะให้ผมขึ้นในอีกเนี่ย เข้าไปเลยไอ้หนุ่มน้อยโอเคโอเคอ่ะอ๋อมันโดดสูงเพราะว่าอยู่ทำไมมันสูงจังมันในโดดโอเคสบายสบาย นะครับนี่โอ้ถึงแม้อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่าใครอยากอุดหนุนชุดก็อุดหนุนได้นะผมใต้คลิปเลยนะผมเอออุดหนุนชุดกูหน่อยเฮีย แบบไอ้คนซื้อเยอะๆหน่อยตอนนี้มีคนซื้อประมาณสิบกว่าคนแล้วมั้งผมว่าชุดผมอะ เออชุด KJS ชุด KJS อะไรวะอ่าก๊อปเกรด A อ่ะเออ ไม่ก๊อปก๊อปไม่ได้ง่ายๆนะครับกว่าพี่จะก๊อปได้อ่ะพี่ใช้เวลานานนะครับน้องๆ ผมจะร้องไห้ทำไมไป เอเริ่มใหม่ได้เรื่อยๆนะครับผมไม่มีจำกัดสบายนะผม ไม่ไอ้เหี้ยสองรอบนะโอ้โอเค โอเคโอ้ไม่ไม่ อ๋อจบแล้วโอเคโอ้ ตอนสุดอ่ะยังไม่จบเหรอเข้าไปในปาก เดี๋ยวผมขอแคปหน้ามันหน่อยนะ โอเคโอเค โอ้ยังมีอีกเหรอโอเคอ่ะเดี๋ยว ตอนนี้ผมอัดอ่าไปหลายนาทีแล้วผมเดี๋ยวผมมาเล่นต่อแล้วกันนะผมอ่ะวันนี้เดี๋ยวขอใครอยากให้ผมเล่นต่อก็บอกได้ อี พี สองนะผมเดี๋ยวทำให้นะผมเออเดี๋ยวทำให้นะผมวันนี้ก็ขอลาไปต้นนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเออวันนี้ KJS ขอลาไปต้นนี้บ๊ายบาย Good night.